สวัสดีค่ะ คลิปนี้ให้ลูกชายคนโตพาพ่อ มาฟื้นฟูความจำที่พัทยาค่ะ นี่ห้องนอนค่ะ อยู่ในสภาพเดิมทุกอย่างนะคะ ดูสีหน้าแล้วก็คงจะพอใจที่พามานะคะ ไม่ได้มานี่สองปีแล้วมั้ง นี่ห้องนอนค่ะ ช่วงโควิดระบาดไม่ได้มาเลย อยู่บ้านที่กรุงเทพตลอดนะคะ ดึงผ้าปูที่นอนออกจากตู้แล้วก็มาจัดการปูเอง ทำเอง อีกอย่างก็คิดว่ามาให้กำลังใจน้องๆพนักงานหน่อย ก็ยังดีนะคะ นานๆมาที ตอนชวนมาก็ทำท่าบอกว่าไปทำไมไม่ไปละ ก็บอกว่าไปดูห้องทำงานไปดูห้องนอนหน่อย เห็นน้องๆก็บอกว่าไม่กล้าเข้าไป ไปดูสภาพห้องนอนห้องทำงานหน่อย ก็เลยตกลงมาค่ะ มาปัดกวาดเช็ดถูฝุ่นสักหน่อยนะคะ ได้มาปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็สบายใจ ไว้เดือนสองเดือนหรือว่าเป็นปีค่อยมาใหม่ก็แล้วกัน
ต้องหมั่นสังเกตและดูแลพวกท่านให้ดีที่สุด
พูดถึงสัญญาณเตือนให้คิดว่าเขาเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าก็คือเอ่อตอนไปหาคุณหมอตามนัดที่โรงพยาบาลรามา เขาจะเก็บใบนัด แต่พอถามหาเขาบอกไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ พอค้นหาจริงๆก็เขานั่นแหละเก็บ พอเดินไปอีกตึกถามหาใบนัด ก็บอกไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บเลยอ่าเราก็จำได้ว่าเขาเก็บไว้ในกระเป๋าเงินว่าไหนอยู่ในกระเป๋าเงินเราก็ออกมาดูสิ ปรากฏว่าพบจริงๆด้วย นี่ชั้นหนึ่งค่ะที่น้องๆพนักงานทำงาน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แต่ยังอุตส่าห์มากันนะ บอกว่ามาทั้งเสาร์อาทิตย์ เพราะช่วงนี้ต้องเร่งงานว่างั้นค่ะ ไม่รู้เลยว่าน้องเขาจะมาทำงานกัน พวกน้องๆก็งงเหมือนกันว่าใครมากันเนี่ย มีมีเห็นกองเสื้อผ้ากองไว้อยู่ตรงตรงประตู เพราะว่าเตรียมจะกลับกันแล้วค่ะวันนี้ ไปนอนคืนเดียวนะคะ นั่นบิ๊กซีนะคะ อยู่ใกล้นิดเดียวบิ๊กซีเอ็กตร้าของพัทยาค่ะกำลังจะไปหาอะไรกินกัน เห็นน้องๆเขาบอกว่าก็คงต้องเข้าเข้าไปในบิ๊กซี แต่พอเข้าไปดูแล้วร้านยังไม่เปิดกันเลย เพราะเช้ายังเช้าอยู่ ก็เลยเดินออกมาข้างนอก มาหาร้าน จะมีร้านอะไรที่พอจะรองท้องได้บ้าง ก็มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ อยู่ตรงหัวมุมบิ๊กซีนะคะ ติดถนนใหญ่เลย ตรงหัวมุมบิ๊กซีเอ็กเอ็กเอ็กซ์ตร้า อยู่ใต้ต้นไทร ร่มเย็นสบาย ถามน้องบอกว่าเปิดนานหรือยัง เขาบอกว่าเพิ่งเปิดได้สองปีว่างั้น ก็เลยสั่ง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ไปไหนก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก็อร่อยดีนะคะ มองไปอีกร้านก็มีน้ำผลไม้แต่ เนี่ยค่ะ น้ำผลผลไม้แต่ว่าไม่ได้ไปนั่ง ทานก๋วยเตี๋ยวก็อิ่มแล้ว นี่ถนนค่ะ ถนนใหญ่ อ้อลืมบอกไปตรงนี้เขาเรียกพัทยากลางนะคะ เนื้อก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำต้มยำ มีแห้งต้มยำด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวแห้งซีอิ๊วก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเย็นตาโฟก็มี พี่บุญชอบเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่
ถ้าแกถ้าแกอยู่ได้ไง ขายฝรั่งนี่แหละ
ชามใหญ่พอๆกับบ้านเราอะ บ้านเราก็ชามใหญ่แบบนี้แหละ ก๋วยเตี๋ยวนะคะต้มยำ อยู่ตรงตรงหัวมุมบิ๊กซีค่ะ แล้วก็ทางโน้นมีร้าน มีฝรั่งเดินขวักไขว่ไปมา มาเที่ยวนี้ไม่ได้ลงทะเล รีบมารีบกลับค่ะ มาทางนี้ ไปทางนี้ค่ะ ระวังรถด้วยนะคะ นี่บิ๊กซีอยู่นี่ กลับมาเดิน รับความเย็นที่บิ๊กซีอีก รถเริ่มเยอะแล้วนะคะ ขามารถน้อยเพราะว่ายังเช้าอยู่ ตอนนี้รถเยอะแล้ว เขาพูดว่าไม่ค่อยได้มาเดินเพราะว่าทำแต่งาน แต่ว่า คนที่มาหากลับเดินบ่อยกว่าค่ะ มาเดินทุกครั้งที่มา เพราะไม่รู้จะไปไหน นอกจากลงทะเล กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะไปงาน ลูกชายบอกว่าพ่อแม่อย่าลืมเอาชุดดำไปด้วยนะ เดี๋ยวต้องแวะไปงานว่างั้น คิดว่าแวะข้างทางที่ไหนได้ ไปราชบุรีค่ะ เข้ามาห้องทำงานอีกทีค่ะ นี่คือห้องทำงานของเขา มาฟื้นฟูความจำสักหน่อย อย่างน้อยมานั่งโต๊ะ สักนาทีสองนาทีก็ยังดี
ตื้อเลย
ห้องก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยเหมือนเดิม
ไฟอยู่ข้างหลัง
มีหิ้งพระ แล้วก็ของสะสม
ทำไมไม่ติด
ที่ตัวเองชอบก็คือ หุ่นคนตีกอล์ฟ บอกว่าเพื่อนๆเอามาฝากว่างั้น เมื่อคืนก็แวะมาเช็ดฝุ่นให้ มากวาดปัดกวาดถูให้ นี่ค่ะ ของสะสม ของโปรด
ตรงนี้ไม่ได้จับนะคะเมื่อเช้าเพราะว่า เช็ดหน่อยเดียว ไม่ได้เช็ดทั้งหมด คอมไปไหนแล้วคะ
เด็กไปมั้ง
ฮะ
เด็กเอาไปข้างล่างมั้ง
อ๋อ ปกติคอมจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ป่ะ
สองปีแล้วอ่ะ
คะ
ที่ไม่ได้ไม่เข้าออฟฟิศอ่ะ สองปีกว่าแล้ว
อ้าว ในห้องทำงานก็มีถุงกอล์ฟอีกถุงหนึ่ง ของชอบ ขาดไม่ได้ ห่างไม่ได้ เก็บไว้เป็นกำลังใจ สมัยยังทำงานอยู่ บางทีเสาร์อาทิตย์ก็ไม่กลับบ้าน บอกว่าไปตีกอล์ฟ ว่างั้นเพื่อนนัดไปตีกอล์ฟ เอาตามสบายบอก พอมีโควิดเมียเลยสั่งพักทั้งงานทั้งกอล์ฟ
นี่บริเวณหน้าห้องทำงานค่ะ มีได้รับรางวัลอะไรของเขาเนี่ย มีอาแปะ ที่นับถือ หน้าห้องนี้ก็ดูเรียบร้อยดีนะคะ น้องๆก็คงดูแลกัน นี่ตรงนี้คือหน้าห้องทำงานค่ะ ม่านสีเขียวนั่นคือห้องทำงานนี่บันไดขึ้นลง ห้องทำงานเขาจะอยู่ชั้นสอง แล้วก็ห้องนอนจะอยู่ชั้นสามค่ะ จะมีทั้งหมดห้าชั้น ชั้นหนึ่งเป็นออฟฟิศของพนักงาน ชั้นสองเป็นห้องทำงานเขา ชั้นสามก็เป็นห้องนอน ชั้นสี่ห้องพักพนักงาน ชั้นห้าก็เก็บเอกสารค่ะ
จินดา ที่ทำงานด้วยกันที่เบญจจินดา แล้วทีนี้เขาก็ตอนแรกเขาก็ยังไม่ได้บอกบอกเราว่าจะไปเขา เขาน้ำใจเขาดีเอสอ่ะ แล้วไอ้ ตีคนที่ไปทำเรื่องที่บ้านเชียงใหม่อ่ะ ก็มาพี่ส้มจำพี่ส้มเขาได้ไหมที่เขาพูดถึงบ่อยๆนั่นแหละ พี่ส้มก็มาคือพวกนี้เขาทำงานที่เดียวกันไง แล้วพอได้เขาได้ข่าวเขาก็เลยนัดกันไป ทีนี้ เอสก็เออจะพาพวกเรามานี่ก็เขาก็บอกว่าแม่ เออ เอาชุดดำไปด้วยนะเดี๋ยวแวะ บ้าน พี่เล็กด้วยเขาบอกที่ดำเนินสะดวก แล้วก็พอฟังสวนแล้วก็เข้าบ้าน
ช่วงนี้ถือว่าเมียสั่งพักงาน ไม่มีกำหนด ดูแลสุขภาพก็พอแล้วไม่ต้องทำแล้วงาน น้องๆเขาก็น่ารัก รับผิดชอบงานดีมาก เสาร์อาทิตย์ยังมาทำงานเลยคิดดู ไม่รู้ด้วยว่าน้องเขาจะมากัน
อยู่กัน นั่นจริงๆนะอยู่ก็ทนจริงนะ
ค่ะ เขาก็สบายใจนะนี่ว่า
อืม
ใช่ไหม แล้วทำงานแล้วมี คนอยู่เยอะๆนะโอ้อึดอัดตาย
ไม่มีบ้านให้อยู่ไม่
เอาไปอุ้ยจะมาได้ขนาดนี้ มาติดต่ออะไรคะ <laughs> ความ <laughs> มันเห็นความชรา ปิดแล้วค่ะ อ้าว ให้เวลานั่งทำใจสักพักหนึ่ง นึกถึงความหลังเก็บไว้แต่ความทรงจำ แล้วก็ความภูมิใจที่ได้สร้างเอาไว้ให้ลูกให้หลาน ส่งต่อลูกหลานต่อไปตัวเองก็กลับไปรักษาสุขภาพ ไปพักผ่อน ให้ได้อยู่กับเขานานๆนะคะ ปล่อยวาง ปล่อยวาง ฮะ
เขาคงเล่นอยู่มั้ง
อะไรนะ
แก่แล้วแหละไม่ไหวแล้ว
เออ แล้วพี่เล็กไม่ล่ะ พี่เล็กสัตหีบล่ะ
นี่แหละยิ่งหายไปเลย
ฮะ
หายไปเลย
ก็นั่นน่ะสิ ไม่ได้คุยเลยใช่ไหม
พี่เล็กยังไม่ได้คุยพี่เล็ก
ถุงนี้
เราเราลูกค้าเข้ามาก็เห็นเห็นมอง
ยังมีถุงก๊อปอยู่ตรงนี้อีกถุงหนึ่ง
ก็โอ้ย
อีกชุดหนึ่งนะคะ ชอบเหลือเกิน อยู่ที่บ้านก็มีตั้งหลายถุง วางไว้มุมโน้นมุมนี้ <laughs> นั่งเหม่อลอย นึกถึงความหลัง มาได้แค่นี้ก็ภูมิใจได้แล้ว พอแล้ว หยุดพักได้แล้วนะคะ ติดตามชีวิตในวัยชราต่อไปนะคะ เผื่อจะได้ประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ